แม่ขอเงิน ishowspeed มีคลิปล่าสุดของ ishowspeed ที่เผยโมเมนต์ครอบครัวที่ซับซ้อนกลางไลฟ์จนกลายเป็นไวรัล แต่ขอย้อนเล่า background กันนิดนึง เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จและโด่งดังที่สุดในโลก แล้วก็มีคนชื่นชมมากมายเรื่องนิสัยดีของเขา สปีดเคยกล่าวไว้ว่าแม่เขาไม่สนับสนุนเขาในการทำสตรีมมิ่งตอนแรกๆ เพราะคิดว่ามันเสียเวลา แม่เขาถูกไล่ออกจากบ้าน และต้องไปอยู่กับพ่อ
Kicked you out of where?
She told me to quit or I'm leaving. Can't do this in my house. So I'm like, I'm out. <laughs>
เพื่อมีอิสระและการเติบโตทางการทำคอนเทนต์มากขึ้น ซึ่งในไลฟ์เนี้ยแม่ของเขาก็ขอสปีดคุยส่วนตัว ซึ่งหลังบทสนทนาเนี้ยก็ดูเหมือนแม่เขาจะอารมณ์ดี แต่คนดูก็สังเกตเห็นว่าสปีดแบบมีสีหน้าที่แบบไม่ค่อยโอเค ดูผิดหวัง
Do you um you got your mic on?
Yeah.
I need to talk to you before you go. Before you go, go, go.
Um.
I gotta talk to you before you leave.
โดยสิ่งที่แม่เขาทำกลาง live stream ก็คือการขอเงินสปีดให้โอนเงินให้เธอ ซึ่งมาถึงตรงนี้ ken อยากถามทุกคนเหมือนกันว่าในมุมหนึ่งแม่ก็คือแม่เนอะแต่ว่าตอนแรกๆที่เขาไม่ support เราแต่ตอนที่เราประสบความสำเร็จแล้วเขาก็จะมาขอเงินขออะไรเงี้ยทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่าถ้าคุณเป็นสปีดจะทำยังไงฝากคอมเมนต์ให้ ken หน่อยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครับ